กราบสวัสดีครับผมพบกับผมออฟเช่นเคยในรายการโดนหรือไม่โดนรายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับและสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้นั่นก็คือ Hot Toys The Scarlet Witch จากซีรีส์เรื่อง WandaVision นั่นเองนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่แฟนเพจ Facebook Hot Toys นะครับผมคลิกไปเลย นี่ครับผมจริงๆเนี่ยผมจะเข้าไปดูเว็บไซต์โชว์นะครับผมแต่ว่าในเว็บไซต์โชว์เนี่ยมันลบภาพออกเกือบเกลี้ยงเลยนะฮะมันก็เลยแบบ เดี๋ยวมันพูดถึงไม่มันไงเดี๋ยวเรามาดูกันในเฟซเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือภาพของเขานะครับผม เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดนะครับว่าของมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่เว็บไซต์ show.com กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องภาพเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับนี่เลยภาพก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ยังเห็น figure ไม่ค่อยชัดเนาะ แล้วก็ราคา pre-order อันนี้บอกก่อนนะครับว่าอยู่ที่ 8,800 บาทครับผมใช่ครับ 8,800 บาทครับจะบ้าตายโอ้โห ราคาแบบ นะฮะโอเคแหละนี่ก็มาคู่กับตัว Vision นะครับเดี๋ยว Vision เดี๋ยวผมมาพรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะฮะก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ Vision โอเคมาที่ Scarlet Witch ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นรูปเวอร์ชั่นแรกนะครับเพราะว่า ในภายหลังเนี่ย Hot Toys เขาได้ปรับปรุงเรื่อง Head Sculpt อีกทีหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเวอร์ชันแรกที่เราดูภาพกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนแบบ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยตรงปกสักเท่าไหร่นะฮะโอเค นี่นะครับผมตัวนี้จะมีลูกเล่นก็คือตาเรืองแสงนะครับใช่ไหมเนี่ยไอ้ Luminous Reflective Effect อะไรเนี่ยน่าจะเหมือนกับของตาของทอไหมที่แบบจะเรืองแสงเวลาโดนพวก ไฟ black light อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เรืองแสงเป็นตาสีแดงแฮะก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ส่วนตรงมงกุฎนะครับผมตรงมงกุฎกับตรงผมเนี่ยเดี๋ยว ภายหลัง Hot Toys เขาจะปรับปรุงมาให้นะครับเราจะไม่ได้เห็นเป็นเวอร์ชันอย่างนี้แล้วเพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นตัวแบบต้นแบบจ๋าๆเลยจะยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปหาภาพเซตนั้นกันอีกทีหรือว่าในเว็บไซต์โชว์รู้สึกว่าภาพจะถูกปรับปรุงใหม่นี่แหละเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ลองวิเคราะห์ตามภาพนี้ไปก่อนนะฮะก็ตาเรืองแสงถือว่าเป็นลูกเล่นที่ โอเคเราเริ่มเห็นกันบ่อยแล้วนะครับก็เป็นลูกเล่นที่ใช้ได้อีกอันนึงนะครับผม นี่แล้วก็ part effect นะครับผมก็ปกติเนาะเฮ้ยลายผ้าคลุมสวยนะดูดิ เนี่ยดูดิ ลายผ้าคลุมสวยนะครับแล้วก็ ตัวผ้าคลุมเนี่ยเหมือนจะดัดได้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องอ่านรายละเอียดอีกทีเนาะ โอเคอะ ฟึบรูปต่อไป ได้เห็นแบบรายละเอียด texture ตัวผ้าคลุมมากยิ่งขึ้นเนาะนางก็ดู grand ดูเป็นแบบ Scarlet Witch ไปเลยนะฮะ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการทำพรีวิวในครั้งนี้เนี่ยผมได้ดูซีรีส์จบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นพรีวิวตัวที่ผมดองไว้นานพอสมควรเหมือนกันก็รู้สึกว่า ถ้าได้ดูซีรีส์เนี่ยเราจะเข้าถึงมันมากยิ่งกว่าเราจะอินมันมากยิ่งกว่าเนาะผมไม่อยากให้เป็นเหมือน Mandalorian ที่ผมยังไม่ได้ดูซีรีส์แล้วจำเป็นที่จะต้องทำพรีวิวออกมาก่อนนะครับความอินมันก็เลยหายไปพอสมควรทำให้เวลาการพูดเนี่ยมันก็เลยตัดสินเอาจากตัว figure ตัวนั้นเพียงอย่างเดียวนะครับว่าคุณภาพมันเป็นยังไงแต่กับตัว Scarlet Witch เนี่ยก็ผมก็จะมีความอินในเรื่องของตัวซีรีส์มาประกอบด้วยแต่ยังไงหลักๆเราก็จะยึดจากตัวคุณภาพของเขาก่อนว่าเขาทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เรื่องตัวหุ่นทรวดทรงองค์เอวอะไรผมว่าก็ดูโอเคนะก็ดูโอเคนะครับแล้วก็เรื่องจอยตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะตรงจักระแล้ดูเนียนเลยแหละไม่รู้เขาใช้ Photoshop แต่งหรือเปล่าแต่ว่าดูไม่น่าเกลียดนะครับแล้วก็ตรงมือเนี่ย รู้สึกว่าจะทำเป็น part ใสๆนะสีแดงๆหรือว่ามีไฟนี่แหละนะครับผม นี่ผมว่ามีไฟแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะพยายามตกแต่งให้มันดูแบบมีไฟเหลือเกินนะครับเรื่องการขยับผมว่าไม่น่ามีปัญหาผมว่าตัวนี้น่าจะขยับได้ดีนะครับเพราะดูจากชุดวัสดุที่น่าจะเป็นยางนะครับน่าจะเป็นยาง นี่แล้วก็แบบเน้นพลิ้วๆเน้นแบบความเป็นคุณแม่ไปเลย Scarlet Witch ฟื้อฟ้าฟื้อฟ้าไปเลยนะฮะ นี่ ซึ่ง body ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นยางหุ้มข้อต่อหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าใช่นะครับขอให้ไม่ใช่เพราะว่า สังเกตดูนะครับตรงแขนเสื้อตรงถุงมือเขาเนี่ยจะยาวเลยศอกมาเลยซึ่งตรงนี้มันช่วยปิดบังข้อต่อได้ผมเดาว่าอันนี้น่าจะเป็น body ปกตินะที่มีข้อต่อปกติไม่ใช่แบบยางหุ้มข้อต่อนะอันนี้เดานะครับผมซึ่ง แน่นอนมันทนแต่ข้อเสียมันก็มีเช่นกันก็คือถ้ามันเป็นข้อต่อจริงๆแบบไม่ใช่ยางหุ้มข้อต่อนะเวลาเรางอแขนมากๆเนี่ยมันอาจ จะกินแขนเสื้อก็ได้ทำให้แขนเสื้อขาดก็ได้นะครับผม แล้วก็รู้สึกว่ารูปนี้เขาเอาผ้าคลุมออกนะพอดูเอาผ้าคลุมออกปุ๊บก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าไหล่เขาเนี่ย ตรงแขนกับตรง body ตัวเขาแยกชิ้นส่วนกันเวลาดูอาจจะขัดหูขัดตาหน่อยแต่มันก็จะช่วย save ในเรื่องของอายุความคงทนของ figure ที่มันจะทนกว่าการที่เป็นทำเป็นยางไปทั้งชิ้นเลยนะครับผม ก็ส่วนเรื่องผมเนี่ยผมปั้นเองเนี่ยก็น่าจะ ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าการปั้นของเขาพยายามเลี่ยงเหลือเกินไม่ให้มันเกิดปัญหาเวลาขยับนะครับสังเกตดูว่าผมกับเขาจะพยายามลู่ไปข้างหลัง จะไม่พยายามเอามาปรกข้างหน้านะครับผมเพราะว่าถ้าเอามาปรกข้างหน้าเนี่ยขยับผมบอกเลยว่าแย่ชัวร์ๆนะครับเห็นไหมว่าเขาพยายามทำผมไปปรกไปข้างหลังหมดเลยนะครับเพื่อให้มันไม่ขัดกับตัวไหล่มากจนเกินไปนะครับผม นี่ คือผมรู้สึกว่าพอนางใส่ผ้าคลุมนะสำหรับตัว figure นะสำหรับตัว figure นี้นะ ผมว่าพอนางใส่ผ้าคลุมแล้วดูดีกว่าแฮะ ยังไงก็ไม่รู้ พอถอดผ้าคลุมมาพอมันเห็นข้อต่อแบบชัดเจนจ๋าๆเกินไปมันเลยแบบอาจจะดูแปลกๆไปบ้างนะครับ แบบเนี้ยเห็นไหม นางแบบจัดท่าจัดทางหน่อยแล้วก็แบบใส่ part effect หน่อยเนี่ยสวยเลยแล้ว part effect สวยนะ part effect อันนี้สวยนะครับบอกก่อน นี่ก็ดู grand นะฮะดู grand กันไป ชอบอะชอบมือนางเวลาแบบได้รำอะไรฐานก็เป็นฐานแบบปกติเลยนะครับผมเป็นทรงนี้เลย Hot Toys หลังๆใช้เน้นใช้ฐานแบบนี้นั่นแหละนะครับผม นี่ สวยนะ ผมว่าสวยนะอันนี้นะครับสวยเลย ผมแบบไม่ค่อยชอบระบบซูมของ Facebook เลยรู้สึกมันลำบากอยากไปดูเว็บไซต์โชว์มากกว่าเว็บไซต์โชว์ก็ดันทำออกมาแบบแปลกๆทำแบบภาพไม่ครบเนาะ เอาจริงๆวัสดุก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะมันเป็นยางก็จริงแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าระยะยาวเนี่ยมันจะทนหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเสียวๆ pattern มันเหมือนกันนะไอ้พวก pattern ชุดมันเนี่ย โอเคก็เห็นของกันแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง หลักๆนะครับที่เราเห็นเลยเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าตาเขา ไม่ใช่แบบมีไฟไม่ใช่แบบใส่ฐานมีไฟนะจะเป็นแบบสะท้อนแสง black light ซึ่งโดยส่วนตัวผมอยากให้แบบ ทำแบบยังไงอะทำแบบเหมือนซูเปอร์แมนอะทำแบบตามีไฟแยกออกมาเลยดีกว่าไหมอะผมว่าอย่างนั้น work กว่านะคือแบบ Hot Toys หลังๆก็ไม่ลงทุนเหมือนกันนะเอาจริงคือถ้าทำหัวมาให้2หัวเนี่ยกับราคา 8,800 เนี่ยผมจะนับถือมากกว่านี้ก็คือหัวแบบปกติหัวหนึ่งแล้วก็หัวแบบมีไฟหัวหนึ่งแยกกันไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าไม่รู้ผมว่าใช้ black light ไปแล้วหัวเดียวมันตื่นตาสมัย Infinity War ครับแต่มาตอนนี้มันไม่ได้ตื่นตาสักเท่าไหร่แล้วผมไม่รู้ว่าไอ้ตาเรืองแสงสีแดงเนี่ย พอเวลาของมันมาถึงมือจริงๆอันนี้พูดถึงในกรณี Final Product นะครับมันจะ work มากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึงเรื่องชุดอะไรเนี่ยผมว่าสวยงามเลยแหละผมชอบนะครับดีไซน์ชุดนี้ค่อนข้างชอบ หัว ผมว่าดีเลยแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูรูปที่มันปรับปรุงดีกว่าจะได้พูดถูกนะครับมือน่าจะมีไฟนะครับแล้วก็จะมี part เป็นมือแบบใสๆสีแดงๆมานะครับฐานทรงฐานผมเฉยๆอยู่แล้วนะครับสกรีนลายออกมาก็กลางๆไม่ดีไม่แย่นะครับแล้วก็แถมไอ้หนังสือเขาเรียกว่าหนังสืออะไรนะ อะไรวะ Darkhold หรืออะไรนะไม่รู้อะไรสักอย่างนะครับผมก็โดยรวมของแถมไม่ได้เยอะมากเน้นขาย figure ราคาเนี่ยผมมองว่า แอบดูแพงไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปดูที่เว็บไซต์โชว์ก่อนดีกว่า Hot Toy โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดูของเว็บไซต์โชนก่อนนะฮะว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง เพราะรู้สึกว่าภาพเขาน่าจะปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ เท่าที่ผมเห็นผ่านๆเมื่อกี้ เราจะได้พูดกันถูกว่า เอ้ย มันอะไรยังไงนะครับ เออ ไหนๆก็เข้ามาหน้าเว็บนี้แล้ว เดี๋ยวเราดู What's in the box กันดีกว่านะฮะ เออ What's in the box นะครับผมเขาก็จะบอกเลยฮะว่า newly developed head sculpt หัวนี้ปั้นใหม่ไม่ซ้ำกับตัวหัวของ Age of Ultron ไม่ซ้ำกับหัวของ Civil War หัวไหนๆทั้งนั้นนะครับผม คือโอเค ถ้าอย่างนั้นโอเคนะครับ เป็นหัวปั้นใหม่ แล้วก็เท่าที่เห็นภาพผ่านๆเมื่อกี้ผมว่าใช้ได้เลยนะ ผมว่าใช้ได้เลย แล้วก็ specially apply luminous reflective effect ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตาเรืองแสงนะครับผม ไม่ใช่ตาแบบมีไฟนะ ตาเรืองแสงเฉยๆ Brown color long curly hair นะครับผมก็คือเป็นหัวปั้นนั่นเองนะครับ เป็น hair sculpture นะครับผมปั้น Newly designed body with over 28 points of articulation and LED light up function on four arms นะครับผมก็คือตัว body เนี่ยเป็น body ที่ถูกดีไซน์มาใหม่ มีจุดขยับมากกว่า 28 จุด แล้วก็มีไฟ LED ตรงแขนด้วยนะครับผม แล้วก็ approximately นะครับผมความสูงอยู่ที่ราวๆ 28 เซนติเมตร แล้วก็ 8 pieces of interchangeable hands นะครับ มีมือมาให้เปลี่ยน 8 มือก็ไม่น้อยนะครับผม ก็อย่างที่เราเห็นภาพเมื่อกี้ไปนะครับว่าจะมีทั้งมือเรืองแสงมืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็costume นะครับ red color hooded cape with patterns embedded bendable wire นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือตัวผ้าคลุมเนี่ยมีลวดดัดงอได้อยู่ ตรงนี้เจ็บนะครับ หลังๆ Hot Toys ใส่ใจกับตรงนี้มาก แล้วก็ไม่บอกเลยว่าวัสดุชุดทำมาจากอะไรนะครับ แล้วก็ accessory นะครับ ก็จะมี Darkhold Book นะหนังสือ Darkhold นะครับผม แล้วก็ Two Ability Using Effect Accessory นะครับ ก็คือน่าจะเป็น Part Effect นะครับผม แล้วก็ Specially Design Figure Stand ก็เป็นฐานทั่วไปนะครับ โดยส่วนตัวก็ เอาจริงนะคือของแถมไม่ได้หวือหวาค่อนข้างแบบทรงๆ นี่เออเออนี่นี่นี่ภาพปรับปรุงใหม่จริง ๆ ด้วยนะอ่ะเดี๋ยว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 ขอไปดูเน้นเน้นที่ head sculpt ก่อน ใช่ไหมมงกุฎถูกยกขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เนี่ยสังเกตดูว่าผมเขาจะพยายามลูบไปข้างหลังนะครับ หลายคนก็คอมเมนต์บ่นเหมือนกันว่าทำไมไม่ทำให้ผมมันปกๆมาข้างหน้าหน่อย ผมว่านะถ้าทำผมมาปกๆข้างหน้าเนี่ย จะมีปัญหาในการขยับมาก Hot Toys เขาพยายามเลี่ยงนะครับ ให้ผมมันลู่ไปข้างหลังเพื่อให้ขยับได้ดียิ่งขึ้นแล้วทำให้ปลายผมเองเนี่ยมันไม่ไปขูดขีดกับชุดด้านหน้ามากเกินไปนะครับ ทีนี้มาซูมเรื่อง head sculpt กันผมเหมือนเนาะเหมือนเลยนะครับ หลังๆ Hot Toys ปั้นหัวผู้หญิงออกมาได้ดีมาก เพราะว่าจุดอ่อนของ Hot Toys ในยุคก่อนเนี่ยคือหัวผู้หญิง เขาปั้นออกมาไม่ค่อยดี แต่หลังๆมาเนี่ยทำปั้นออกมาดีมาก หัวนี้ดีนะครับ คือดีเลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูภาพหัวหลายๆหัวนะเอ้ยหลายๆภาพหน่อย เนาะคือโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชื่นชอบนักแสดงคุณอลิซาเบธโอเซนมากๆอยู่แล้วนะครับผมมองว่าเขาเป็นฝรั่งที่ หน้าตาน่ารัก ไม่ใช่เป็นฝรั่งในเชิงสวยไม่ได้หมายความว่าเขาขี้เหร่นะครับแต่หมายถึงว่าเขาไปจัดไปอยู่ในโซนเป็นผู้หญิงน่ารักฝรั่งน่ารักมากกว่าในสายตาผมนะซึ่งผมชอบฝรั่งน่ารักมากกว่าฝรั่งสวย ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผมชอบนะครับดวงตาเขาแบบมันกลมโตบ้องแบ้วแก้มป่องๆนิดนึงแบบ นางในฝันเลยผมชอบเลยสเปคอย่างนี้แหละน่ารักนะฮะน่ารักจริงๆ แล้วก็ Hot Toys ปั้นออกมาได้ดีได้ดีได้ดีเลยนะฮะดีจริงๆนะครับผมก็อันนี้ได้แต่หวังว่าตัว Final Product จะทำออกมาได้ดีแบบ Prototype นะครับอันนี้ก็ต้องหวังกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ Final Product ของ Hot Toys งานมันมักจะ drop นะครับผมงานมันมักจะ drop กว่าตัวต้นแบบอยู่พอสมควรอันนี้ก็ต้องมาภาวนากันอีกทีนึงนั่นแหละว่าของออกจะเป็นยังไงนะครับ หัวจะเป็นการปั้นแยกกับตัวคอนะครับแหมดูข้างๆก็สวยดูข้างหน้าก็สวย เฮ้ยผมชอบนะฮะ โอเคทีนี้มาว่าเรื่องของตัว body ถ้าดูจากรูปเนี้ยดูตันๆไปหน่อยไหม ผมไม่แน่ใจนะผมพยายามนึกถึงหุ่นของคุณเอลิซาเบธโอเซนอยู่ว่าหุ่นเขาเป็นยังไงนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงเอวตรงสะโพกเขามีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะไหมนะครับ แต่เท่าที่ดูจากอันนี้เนี่ยอาจจะดูตันไปนิดนึงนะครับ จากมุมนี้นะแต่ว่าดูจากรูปใน Facebook เมื่อตะกี้ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่มุมกล้องมากกว่าก็เอาเป็นว่าโดยส่วนตัวผมพึงพอใจกับ body กันละกันคิดว่าน่าจะเป็นที่มุมกล้องที่ทำให้ ตัวเขาดูหนาๆหน่อยในช่วงท้องนะครับแต่ว่าถ้ายืนตรงเนี่ยจากภาพใน Facebook อ่ะผมมองว่า เรื่อง body ทำออกมาได้โอเคแล้วนะครับเอาเป็นว่าสรุปเลยคือ body โอเคก็แล้วกันนะครับ body โอเคอยู่นะครับผม แล้วก็ใส่ผ้าคลุมดูโอเคกว่านะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็พอยิ่งมาดูรูปเซตนี้ในเว็บของ Sideshow เองเนี่ยผมรู้สึกว่าหัวอันนี้น่าจะเป็นหัวในเวอร์ชันที่ปรับมาแล้วนะดูจากมงกุฎนะครับก็เลยมองว่าผมชอบทุกภาคส่วนกันแล้วกันนะครับส่วนของถามว่าน้อยไหมมัน ก็ตามเขาเรียกว่าไงก็ตามในซีรีส์เนาะว่าของมันก็คงมีประมาณนี้แหละและราคาก็ยอมรับว่าแอบแรงไปหน่อยนะครับแต่พอดูฟีเจอร์นู่นนี่นั่นแล้วก็ จะว่ากล้อมแกล้มได้ไหมก็พอกล้อมแกล้มได้นะครับกำหนดของออกนะครับช่วง กรกฎาคมถึงกันยายนปี 2022 ก็คืออีกประมาณปีนิดๆนะครับผมถ้านับจากวันที่เขาเปิดให้ pre-order นะเพราะว่าเขาเปิดให้ pre-order ช่วงต้นปีเนาะเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับช่วงที่ซีรีส์มันออกก็เลยรออีกไปประมาณถ้านับจากวันนี้เนี่ยผมถ่ายในช่วงเดือนสิงหาคมใช่ไหมก็น่าจะรออีกประมาณปีนิดๆถ้าของไม่เลื่อนนะครับหรือไม่ก็ปีหนึ่งนะฮะ โอเคแหละมาโอเควัดโดยองค์รวมนะครับสำหรับ The Scarlet Witch จากซีรีส์ WandaVision ในราคา Pre-order 8,800 บาทนั้นตัวนี้ผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผมให้อยู่ที่โดน ตัวนี้เนี่ยก้ำกึ่งพอสมควรเพราะว่าราคาแพงมากนะ เอาจริงๆในความเห็นผมบอกว่าแพงไปหน่อยด้วยซ้ำนะครับ แต่วัดจากองค์รวม ไม่ว่าจะเป็นของแถมเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่ว่าถือว่าพอดีกับตัวเขาก็แล้วกัน แล้วก็คุณภาพ figure ที่ผมมองว่าผมค่อนข้างพึงพอใจ ผมปั้นทำออกมาได้ดีนะครับ เพราะว่าผมเส้นๆของตัวเก่าๆเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าหลาย ๆ ครั้ง Hot Toys ก็ทำออกมาได้ไม่ค่อยโอเคนะ อาจจะต้องมาคอยจัดทรงกันหน่อย ถึงจะโอเค ส่วนผมปั้นเนี้ยอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบบางคนอยากได้เส้นผมจริงมากกว่า แต่กับผมเนี่ยผมมองว่าผมปั้นครั้งนี้ทำออกมา work ใช้ได้เลย เป็นผมยาวแต่ Hot Toys พยายามแก้โดยการให้มันลู่ไปข้างหลังเอาไว้ทำให้เวลาขยับเนี่ยมันไม่ไปเกี่ยวกับไหล่มากนักเนี่ย ผมก็เลยค่อนข้างโอเคกับจุดนี้ โดยส่วนตัวเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจัดนะครับ แต่ pre เนี่ย pre ไม่ทันแล้ว เพราะว่ามันหมดช่วง pre-order ไปแล้ว อาจจะ รอตอนของออกอีกทีนึงนะครับ แต่อยากได้นะ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นหัวผู้หญิงที่ work และโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชื่นชอบนักแสดงอลิซาเบธโอเซนพอสมควรอยู่แล้วนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยยังไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องวัสดุชุดที่น่ากลัวด้วย มากับตัวนี้เนี่ยวัสดุชุดค่อนข้างน่ากลัวน้อยกว่าชุดเก่าๆหน่อยนะครับ ด้วยความที่แบบ texture ดูเป็นยาง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทนมากมายอะไรนักนะครับ ดูแววแล้วก็เสียวว่าอาจจะมีลอกเหมือนกันในอนาคต แต่ณวันนี้ณตอนนี้ผมอยากได้ตัวนี้ และผมมองว่าอยู่ที่โดนนะครับ แม้ว่าราคาจะรู้สึกว่าแรงไปนิดนึงก็ตามนะครับ ถ้าเทียบกับของที่ได้ แต่โดยส่วนตัวโดนนะ รู้สึกงานดีก็หวังว่า Final Product จะออกมาดีอย่างนี้นะครับผมหรือว่าใกล้เคียงอันนี้นะครับโอเคสำหรับการพรีวิวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องจะชื่นชอบกันนะฮะเอาละฮะก็เดี๋ยวตัวต่อไปผมเล็งว่าน่าจะพรีวิววิชั่นต่อกันเลยนะครับก็จะเป็นวิชั่นเวอร์ชันปกติแล้วก็วิชั่นขาวนะครับเดี๋ยวจะมาไล่ให้ครบซีรีส์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่กัปตันฟาลคอนต่อนะครับผมก็เดี๋ยวจะย้อนๆกันมานะครับผมก็ยังไงฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามตัวพรีวิวด้วยเพราะว่าหลังจากนี้นะครับผมจะไล่ย้อนไล่ย้อนไล่ย้อนพรีวิวตัวเก่าๆเป็นไปได้จะเอาให้ครบหมดเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำมาเนี่ยครึ่งปีได้อย่างต่ำนะครับพรีวิวนะครับครึ่งปีได้ก็เลยอยากจะย้อนทำให้หมดนะครับเพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการดูต้องการเปรียบเทียบราคาคุณภาพ figure นู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องการเอามาเป็นฐานข้อมูลให้ช่องตัวเองด้วยเผื่อเวลาที่ได้จับเอาตัวนี้มารีวิวเนี่ยจะได้จำความรู้สึกจำ feeling ได้ว่าตอนพรีวิวพูดไว้ว่าเป็นยังไงตัว prototype เป็นยังไงแล้วของจริงเป็นยังไงนะครับมันจะได้ทำให้การรีวิวเนี่ยมันมีคุณภาพแล้วก็มีฐานข้อมูลอ้างอิงมากยิ่งขึ้นนะครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย